คืนหนึ่งที่เปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอด
Stop struggling. You are staying right here.
ซีอีโอไม่ยอมให้ทำแท้งและ
We need to handle this discreetly before it ruins everything we've built.
ทันใดนั้นความลับที่ ซ่อนมานานก็ถูกเปิดเผย เธอจะทำอย่างไรเมื่อชีวิตและหัวใจอยู่ในกำมือของใครบางคน ลมกลางคืนพัดแรงจนผ้าม่านกระพือเบา ร่างของเธอสั่นไหวเหมือนคนเพิ่งหลงทางกลับมาไม่ทันตั้งตัว แสงไฟในโถงกว้างของคอนโดสุดหรูส่องสะท้อนพื้นหินอ่อน ทุกย่างก้าวของเธอก้องดังกดทับหัวใจ เธอกำเอกสารผลตรวจแน่นจนมือชา ตัวอักษรบนกระดาษสั่นไหวตามลมหายใจที่ไม่เป็นจังหวะ เขายืนรออยู่ท้ายโถง ร่างสูงในสูทสีดำ สายตาคมเข้มจ้องเธอราวรู้ทุกความลับที่เธอกำลังซ่อน เธอพยายามถอยหนี แต่ส้นรองเท้าของเธอสะดุดกับขอบพรม หัวใจเต้นแรงจนเธอได้ยินชัดเหมือนอยู่ในห้องปิดเสียง เขาก้าวเข้ามาใกล้ เสียงรองเท้าหนังกระทบพื้นดังแน่น กลิ่นน้ำหอมอ่อนของเขาแทรกเข้ามาในลมหายใจของเธอ เธอยื่นกระดาษให้เขา มือสั่นจนกระดาษแทบหลุด เขารับไปอย่างช้า สายตาเคลื่อนไปตามตัวหนังสือ ดวงตาแข็งกร้าวขึ้นทันที เธอสูดหายใจ รวบรวมความกล้าทั้งหมด พูดด้วยเสียงแผ่วจนแทบไม่พ้นริมฝีปาก เธอบอกว่าเธออยากยุติทุกอย่าง เพราะเธอไม่พร้อม เพราะชีวิตเธอกำลังพังทีละนิด เขาเงียบ ความเงียบหนักจนเหมือนผนังทั้งห้องกำลังบีบเข้าหาเธอ แล้วเขาพูด น้ำเสียงนิ่งเย็นจนเธอขนลุก เขาบอกว่าเขาไม่ยอมให้เธอยุติชีวิตอีกชีวิตหนึ่ง หัวใจของเธอเหมือนร่วงลงไปถึงพื้น ลมหายใจติดขัด มือเย็นเฉียบเหมือนจุ่มน้ำแข็ง เธอถอยหลังไปหนึ่งก้าว สายตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เพราะคำพูดเดียวของเขาทำให้อนาคตของเธอเปลี่ยนทันที เขาก้าวเข้ามา ยื่นเอกสารอีกชุดให้เธอ กระดาษขาวสะท้อนแสงไฟจนแสบตา เธอก้มมอง ชื่อของเธอกับเขาอยู่บรรทัดเดียวกัน คำว่าจดทะเบียนสมรสเด่นชัดเหมือนเสียงฟ้าผ่าใกล้หู ห้องทั้งห้องหมุนเล็กน้อย เธอจับขอบโต๊ะเพื่อพยุงตัว กลิ่นไม้จากโต๊ะหรูปะปนกับกลิ่นเย็นของเครื่องปรับอากาศทำให้เธอรู้สึกเหมือนกำลังติดอยู่ในโลกที่เธอไม่ได้เลือก เขามองเธอ ดวงตาไม่ไหวเอนท่าทางชัดเจนว่าเขาตัดสินใจแทนเธอเรียบร้อย เธอเม้มปากแน่น หัวใจเต้นแรงจนเจ็บ เสียงเครื่องปรับอากาศดังสม่ำเสมอแต่กลับน่ากลัวจนขนลุก เขาบอกว่าเธอต้องเป็นภรรยาของเขา เพื่อปกป้องเด็กที่กำลังเติบโตอยู่ในตัวเธอ โลกของเธอหยุดนิ่ง เหมือนเวลาไม่ไหลต่อ ฝ่ามือของเธอเย็นจนชาหมดความรู้สึก แต่เธอยังยืนอยู่ตรงนั้น ภายใต้แสงไฟสีขาวแข็ง ท่ามกลางชายคนหนึ่งที่ตัดสินทุกอย่างแทนเธอ เสียงลมหายใจของเขาใกล้ขึ้น เหมือนเขากำลังจะพูดอะไรที่หนักกว่าเดิม และก่อนที่เธอจะตั้งสติได้ เขาเอื้อมมือมาจับข้อมือของเธอ สัมผัสเย็นนั้นทำให้เธอสะดุ้ง เหมือนกระแสไฟไหลผ่านกระดูกสันหลัง เธอพยายามดึงมือกลับ แต่แรงของเขามั่นคง นิ้วของเขากดลงบนผิวเธอเบา แต่หนักพอให้เธอรู้ว่าเขาไม่ยอมปล่อยง่าย เธอเงยหน้ามองเขา แสงไฟสะท้อนในดวงตาของเขา สีตาคมเข้มราวกับมองทะลุความคิดของเธอ เขาขยับเข้ามาใกล้ จนเธอได้กลิ่นน้ำหอมจากเสื้อสูทของเขา กลิ่นที่ผสมระหว่างไม้สนและกลิ่นควันอ่อนจากบุหรี่ที่ดับไปนานแล้ว เธอรู้สึกเหมือนห้องแคบลง อากาศอุ่นขึ้น หัวใจของเธอเต้นแรงจนเหมือนเสียงกลองเร่งจังหวะ เขาพูดด้วยเสียงช้า แต่หนักแน่นจนสถานในอกของเธอ เขาบอกว่าเขาจะรับผิดชอบทุกอย่าง ทั้งเธอและเด็กในครรภ์คำว่ารับผิดชอบของเขา ไม่เหมือนคำพูดทั่วไป มันเหมือนคำสั่ง เหมือนพันธนาการที่มองไม่เห็น เธอกลืนน้ำลาย คอแห้งจนเจ็บ สายตาหลบหนีไปทางหน้าต่างกระจกบานใหญ่ ท้องฟ้ากลางคืนมืดสนิท มีเพียงแสงเมืองกับพริบจากตึกสูงด้านนอก เหมือนสายตานับร้อยจับจ้องการตัดสินใจของเธอ เขายื่นปากกามาให้ ด้ามปากกาสีเงินวาว เย็นจนเธอขนลุกเมื่อปลายมันแตะปลายนิ้วของเธอ เธอไม่ขยับ ร่างเหมือนถูกตรึงอยู่กับพื้น หูอื้อเหมือนเสียงรอบตัวหายไปทั้งหมด มีเพียงเสียงหัวใจตัวเอง ดังชัดจนเหมือนจะทะลุออกจากอก เขากระซิบใกล้หูเธอ เสียงทุ้มต่ำจนผิวเธอชาวาบ เขาบอกว่าไม่มีใครทำร้ายเธอได้ ถ้าเธอเซ็น แต่ถ้าเธอไม่เซ็น เขาพูดต่อ น้ำเสียงสงบนิ่งจนทำให้เธอเย็นวาบ เขาบอกว่าจะไม่ให้เธอจากไปไหนทั้งนั้น เธอเผลอหายใจแรง เหมือนถูกดึงกลับสู่ความจริงอย่างรวดเร็ว เขายังคงยืนอยู่ตรงหน้า สายตานิ่ง ท่าทางไม่ยอมถอยแม้เพียงก้าวเดียว มือของเธอสั่น ปากกายังคงอยู่ตรงหน้า แสงไฟสะท้อนบนโลหะสีเงินจนราวกับแสงมีด และในวินาทีนั้น ประตูห้องด้านหลังเขาก็ขยับ เสียงคลิกเบา เหมือนมีใครอีกคนกำลังจะเดินเข้ามอประตูเปิดออกช้า เสียงบานพับเสียดสีกับอากาศเงียบงันทำให้เธอสะดุ้งจนหัวใจแทบหลุดจากอก เธอเงยหน้ามอง เงาของคนหนึ่งทอดยาวบนพื้นหินอ่อน แสงจากทางเดินด้านนอกส่องเข้ามา เผยให้เห็นร่างของหญิงสาวชุดพนักงานบริษัทที่คุ้นตา หญิงคนนั้นยืนตัวแข็ง ใบหน้าซีด สายตาหวาดหวั่นราวกับเห็นสิ่งที่ไม่ควรเห็น เธอเหลียบมองชายตรงหน้า สีหน้าของเขานิ่ง ไม่แปลกใจแม้เพียงน้อย เหมือนเขารู้อยู่แล้วว่าคนคนนั้นจะเข้ามาในเวลานี้ หญิงสาวในชุดพนักงานรีบก้มหน้า เสียงหายใจติดขัด มือของเธอกำไฟล์เอกสารจนข้อนิ้วขาว เธอบอกว่ามีเรื่องด่วนที่ต้องรายงาน ชายคนนั้นไม่ขยับแม้ครึ่งก้าว ยังคงยืนบังเธอไว้ ราวกับตั้งใจไม่ให้คนอื่นมองเห็นใบหน้าของเธอ หญิงคนนั้นช้อนตามองขึ้น สายตาเหลียบเห็นปากกาที่เขายื่นให้เธอ เห็นเอกสารจดทะเบียนสมรส และเห็นมือของเธอที่สั่นไม่หยุด หญิงคนนั้นหน้าถอดสีทันที เหมือนรับรู้สถานการณ์บางอย่างที่น่ากลัวเกินจะเอ่ย ชายคนนั้นพูดด้วยเสียงเรียบ สั่งให้หญิงคนนั้นออกไป คำสั่งสั้น แต่หนักจนไม่มีใครกล้าขัด หญิงสาวรีบก้าวถอยหลัง เกือบสะดุดกับพื้น แล้วปิดประตูอย่างรวดเร็ว ความเงียบกลับมาตกทับอีกครั้ง หนักกว่าเดิม หนาวกว่าเดิม เธอรู้สึกเหมือนโลกทั้งห้องกำลังบีบเข้าหาตัว อากาศหายไปจากอก กลิ่นน้ำหอมของเขากลับแรงขึ้นจนเธอเวียนหัว เขาหันกลับมามองเธอ ดวงตาสีเข้มไม่ไหวเอน แต่มีบางอย่างเพิ่มขึ้น เหมือนความตั้งใจที่จะไม่ปล่อยเธอหลุดมือ เขาจับข้อมือเธอแน่นขึ้น น้ำเสียงทุ้มต่ำกดลึกในอก เขาบอกว่าเธอไม่มีทางถอยได้อีก หัวใจของเธอเต้นแรงจนเจ็บ ปลายมือเย็นจนเหมือนไม่ใช่ของตัวเอง เขายื่นปากกาให้ใกล้กว่าเดิม ปลายปากกาแทบแตะหลังมือของเธอ เสียงของเขาดังชัดในความเงียบ เขาบอกให้เธอเซ็น ร่างของเธอแข็ง ขาแทบไม่รับน้ำหนัก สายตาหลบเลี่ยงไปทางประตูที่เพิ่งปิดไป แต่ทันใดนั้น เสียงโทรศัพท์ของเขาดังก้องในโถงกว้าง เสียงเรียกเข้าที่คมชัด ตัดความเงียบจนเธอสะดุ้งอีกครั้ง ชื่อบนหน้าจอสว่างขึ้น และชื่อที่ปรากฏทำให้สีหน้าของเขาเปลี่ยนไปในทันที เหมือนสิ่งที่เขาพยายามควบคุมกำลังสั่นคลอนอย่างรุนแรง เขาก้มมองหน้าจอ แสงสีขาวสะท้อนบนใบหน้าของเขาทำให้เห็นความตึงเครียดที่ผุดขึ้นอย่างชัดเจน ชื่อที่ขึ้นบนหน้าจอ เป็นชื่อที่เธอไม่คาดคิดว่าจะปรากฏในเวลานี้ ชื่อที่เธอรู้จักดี ชื่อที่เกี่ยวพันกับเหตุการณ์ทั้งหมดตั้งแต่ต้น มือของเขากำโทรศัพท์แน่น เส้นเลือดบนหลังมือปูดขึ้น ร่างสูงของเขาเหมือนแข็งค้างชั่วครู่ ราวกับคนกำลังชั่งใจว่าจะรับสายหรือปล่อยให้ดังต่อ เธอมองสีหน้าเขา ความนิ่งเรียบที่เคยเห็น หายไป แทนที่ด้วยความเครียดลึกที่เขาไม่เคยปล่อยให้หลุดออกมา เสียงโทรศัพท์ยังคงดัง ดังก้องในโถงหินอ่อน สะท้อนทุกผนัง เหมือนกำลังกดดันทั้งสองคนให้ตัดสินใจบางอย่าง เขาหันมามองเธอ สายตาคมเข้มสั่นวูบ เหมือนกำลังกังวลว่าเธอจะรับรู้มากเกินไป เธอก้าวถอยหลังโดยไม่รู้ตัว ส้นรองเท้ากระแทกพื้นเบา เสียงดังพอให้เขาหันกลับมาจับแขนเธออีกครั้ง สัมผัสของเขาเย็น แต่แรงจนเธอสะดุ้ง เขาบอกให้เธออยู่ตรงนี้ น้ำเสียงต่ำ ชัด และหนักจนเธอหายใจไม่ทั่วท้อง เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นกดรับ กดนิ้วแรงจนได้ยินเสียงคลิก สีหน้าของเขานิ่ง แต่ดวงตาเริ่มแข็ง เหมือนเตรียมรับสิ่งที่ไม่อยากได้ยิน เธอได้ยินเพียงเสียงเบาจากปลายสาย ไม่ชัด แต่สูงพอจะรู้ว่าเป็นเสียงผู้หญิง หญิงคนนั้นพูดเร็ว และเสียงสั่น เหมือนมีบางอย่างเกิดขึ้น บางอย่างที่ไม่ควรเกิดขึ้นในเวลานี้ เขากรามแน่น ดวงตาเหยียดขวาง ลมหายใจสั้นขึ้น เหมือนพยายามควบคุมบางสิ่งที่กำลังล้นออกมา เธอยืนเงียบ ทุกประสาทรับรู้เหมือนถูกขึงไว้ ได้ยินแม้กระทั่งเสียงหัวใจตัวเองเต้น เขาเอ่ยชื่อเธอ เสียงของเขาต่ำและเข้ม ไม่เหมือนตอนก่อนหน้า เหมือนมีอะไรบางอย่างพังลงในตัวเขา ปลายสายพูดต่อ เสียงนั้นดังขึ้น ชัดขึ้น จนเธอได้ยินคำหนึ่ง คำที่ทำให้เลือดในกายเธอเย็นวาบ เป็นคำที่เกี่ยวกับเธอ เกี่ยวกับเด็กในท้อง และเกี่ยวกับความจริงที่เธอไม่เคยรู้มาก่อน เขาหลับตาแน่น เหมือนคำพูดนั้นแทงลึกกว่าที่คาด มือที่จับแขนเธอเริ่มสั่น ไม่ใช่สั่นเพราะโกรธ แต่สั่นเพราะความกลัวบางอย่างที่เขาไม่เคยยอมรับ เขาตอบกลับปลายสายด้วยเสียงทุ้มต่ำ คำพูดสั้น หนัก และบีบอากาศในห้องให้หนาวลงทันที เธอมองเขา และรู้ว่าไม่ใช่แค่เธอที่ถูกดันเข้าสถานการณ์นี้ เขาเองก็ถูกบีบเข้ามุมจนแทบไร้ทางออก ชายตรงหน้าเธอหันกลับมา สายตาของเขาเปลี่ยนไป เงามืดบางอย่างแผ่ซ่านในดวงตาคู่นั้น เขาก้าวเข้ามาใกล้กว่าเดิม เสียงโทรศัพท์ดับลง เหลือเพียงเสียงลมหายใจของเขา หนัก สั่น และเต็มไปด้วยแรงกดดันที่ไม่เคยเห็นมาก่อน เขาบอกว่าทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยน และสิ่งที่ปลายสายบอกทำให้เขาต้องเร่งตัดสินใจเร็วกว่าที่คิด เขาบอกว่าเธอไม่มีเวลาให้ลังเลอีก เพราะคนที่โทรเข้ามากำลังมุ่งตรงมาที่นี่เธอชะงักทันที ฝ่าเท้าเย็นเฉียบ เหมือนพื้นหินอ่อนดูดเอาความอบอุ่นจากร่างเธอไปหมด ใครกำลังจะมาที่นี่ และทำไมสีหน้าของเขาถึงเต็มไปด้วยความตึงเครียดแบบนั้น เขาก้าวเข้ามาอีกหนึ่งก้าวใกล้จนเธอได้ยินเสียงลมหายใจของเขา สั้น หนัก เหมือนคนที่กำลังเร่งตัดสินใจบางอย่าง เขาบอกให้เธอถอยหลัง น้ำเสียงเข้ม เหมือนคำสั่ง เหมือนต้องการซ่อนเธอจากใครบางคน เธอถอยไปชนกำแพง หัวใจเต้นแรงจนเจ็บ อากาศในห้องหนาแน่นจนหายใจยาก เขาวางโทรศัพท์ลงบนโต๊ะ เสียงกระแทกเบา แต่ดังพอให้เธอขนลุกวาบ เธอถามเขา เสียงแผ่วจนแทบไม่ได้ยิน ว่าใครกำลังมา เขามองเธอ สายตาคู่นั้นเต็มไปด้วยความลังเลที่ไม่เคยเห็น เหมือนเขากำลังชั่งใจว่าจะบอกความจริงดีหรือไม่ แต่ก่อนเขาจะพูด เสียงลิฟต์ด้านนอกก็ดังขึ้น สัญญาณเบา แต่ชัดเจน เหมือนการนับถอยหลังสู่บางอย่างที่ไม่มีใครหยุดได้ เธอสะดุ้ง เสียงนั้นใกล้เกินไป ใกล้จนเธอรู้สึกเหมือนคนที่อยู่ในลิฟต์กำลังจะปรากฏตรงหน้าในอีกไม่กี่วินาที เขาหันมาจับไหล่เธอ มือของเขาเย็น แข็ง กดแน่นจนเธอไม่กล้าขยับ เขาบอกว่าเธอต้องอยู่ด้านหลังเขา และห้ามพูดอะไรทั้งนั้น เธอรู้สึกถึงความกลัวบางอย่างที่เขาพยายามปิด ความกลัวที่ไม่เกี่ยวกับอำนาจ แต่เกี่ยวกับความจริงที่เธอยังไม่รู้ เสียงกริ่งหน้าประตูดังขึ้น ครั้งแรก ดังสั้น แต่กระแทกใจเหมือนระเบิดเงียบ เธอชะงัก ร่างแข็งค้าง ปลายเท้าชาเหมือนสูญเสียการทรงตัว เขายืนบังเธอ ร่างสูงของเขาปิดเธอได้มิด แต่ความตึงของไหล่เขาบอกชัดว่าเขาเองก็ไม่พร้อมรับสิ่งที่จะเกิดขึ้น เสียงกริ่งดังอีกครั้ง ครั้งนี้ยาวกว่าเดิม แหลมกว่าเดิม เหมือนผู้มาเยือนตั้งใจให้ทั้งห้องรู้ว่าเขามาแล้ว เธอได้ยินเสียงรองเท้าหนักจากอีกฝั่งของประตู ชัด ช้า แต่มั่นคง เหมือนคนที่รู้สิทธิ์ของตัวเอง และไม่มีความลังเลแม้เสี้ยวเดียว เขาหันกลับมามองเธอ ดวงตาสีเข้มนั้นมีแววบางอย่างที่ทำให้ใจเธอร่วง เขาบอกว่าเธอต้องตั้งสติ เพราะคนที่อยู่หลังประตู คือคนที่รู้ความจริงทุกอย่างเกี่ยวกับเธอ เกี่ยวกับเด็กในท้อง และเกี่ยวกับเหตุผลที่เขาไม่มีสิทธิ์ปล่อยให้เธอไปไหนทั้งนั้น มือเธอเย็นเฉียบ ลมหายใจติดขัดในคอ ความกลัวแล่นขึ้นมาตามแนวกระดูกสันหลัง แล้วเสียงฝั่งประตู ดังขึ้นช้า นุ่ม แต่เต็มไปด้วยแรงกดดันจนเธอรู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวหนักขึ้นทันที เสียงนั้นพูดเพียงคำเดียว คำที่ทำให้หัวใจเธอหยุดเต้นไปชั่วขณะ คำที่เรียกชื่อเธอ เหมือนรู้ว่าเธอยืนอยู่หลังประตู เสียงเรียกชื่อของเธอ ดังลอดผ่านประตู ชัดเจน ลึก และคุ้นเกินกว่าจะเป็นคนแปลกหน้า เธอหน้าซีด หัวใจเหมือนหยุดเต้น ลมหายใจขาดห้องจนหน้าอกเจ็บ เธอรู้จักเสียงนี้ รู้จักดีจนสับสน เพราะมันเป็นเสียงที่เธอไม่คิดว่าจะได้ยินอีกในชีวิตนี้ เขาหันมามองเธอ สีหน้าของเขาแข็งตึง ดวงตาเข้มคู่นั้นเต็มไปด้วยความขุ่นลึก เหมือนเขาชิงรู้ว่าเสียงนั้นจะทำให้ทุกอย่างพังลงในพริบตา เธอสั่นหัวเบา เหมือนอยากปฏิเสธเสียงนั้น แต่ความจริงกำลังกัดกินเธอจากข้างใน เสียงฝั่งประตูเอ่ยชื่อเธออีกครั้ง คราวนี้ต่ำกว่าเดิม เหมือนคนพยายามกลั้นอารมณ์บางอย่าง ทั้งเจ็บ ทั้งโกรธ ทั้งผิดหวัง เขาจับมือเธอ บีบแน่นจนรู้สึกเจ็บ ราวกับกลัวว่าเธอจะวิ่งหนีไปเปิดประตูเอง เขาโน้มหน้าเข้ามาใกล้ น้ำเสียงทุ้มหนักจนเธอขนลุก เขาบอกให้เธอไม่ขยับ ไม่ตอบ และไม่ให้เสียงนั้นได้ยินแม้ลมหายใจของเธอ เธออยากถามว่าเกิดอะไรขึ้น อยากถามว่าทำไมเสียงนั้นถึงรู้จักเธอ แต่คอของเธอกลับแห้งผาก ไม่มีเสียงไหนออกมาได้ เสียงฝั่งประตูเคาะ3 ครั้ง แต่ละครั้งหนักและชัด เหมือนเคาะลงกลางหัวใจเธอ แล้วก็มีเสียงอีกเสียงหนึ่งตามมาติดกัน เสียงเหล็กบางอย่าง เหมือนบัตรคีย์การ์ดกำลังจะเสียบเข้าช่องล็อกประตู เขาขยับตัวทันที ร่างสูงของเขาเคลื่อนไหวเร็วอย่างที่เธอไม่เคยเห็น เขาเอื้อมมือไปกดล็อกเสริม เสียงคลิกดัง balance กับเสียงหัวใจเธอที่เต้นแรงจนหูอื้อ เขาพึมพำเสียงต่ำ เหมือนคำสาปที่ต้องการถ่วงเวลา และพยายามไม่ให้ประตูเปิดออก เธอหลบสายตาเขา แต่เห็นริมฝีปากเขาเม้มแน่น กรามขึ้นสัน เหมือนเขากำลังสู้กับบางอย่างที่เขาเองก็กลัว เสียงฝั่งประตูเริ่มเคาะแรงขึ้น จังหวะรัว เหมือนคนหมดความอดทน เหมือนคนที่มีสิทธิ์เข้ามาโดยไม่ต้องขออนุญาต เขาหันกลับมาหาเธอ สายตาของเขาสั่นวูบ แต่เต็มไปด้วยความจำใจที่คมจนบาดใจ เขาบอกว่าคนที่อยู่หลังประตู ไม่ใช่แค่คนรู้ความจริง แต่เป็นคนที่เชื่อว่ามีสิทธิ์ในตัวเธอมากกว่าเขาด้วยซ้ำ เธอขยับริมฝีปาก พยายามถามว่าใคร เขาไม่ตอบ เพียงมองเธอด้วยสายตาที่ผสมทั้งความโกรธและความปกป้อง เสียงคีย์การ์ดเลื่อนเข้าช่องอีกครั้ง ช้า มั่นคง เหมือนผู้มาเยือนไม่ยอมถอยแม้ก้าวเดียว ประตูเริ่มขยับ ล็อกสั่น เสียงกดดันดังไปทั่วห้อง เธอหายใจติดขัด ร่างกายเย็นจนปลายมือชา แล้วในวินาทีนั้น เขาดัดเสียงต่ำกระซิบข้างหูเธอ บอกว่าความจริงกำลังจะปรากฏ และเธอต้องเตรียมใจให้ดี เพราะคนที่กำลังเปิดประตูเข้ามา คือคนที่เธอไม่คิดว่าจะเจออีก และเป็นคนเดียวที่สามารถทำให้ทุกอย่างพังลงภายในคำเดียว ประตูดีดออก เสียงกระแทกดังสะท้อนทั่วโถง แรงพอให้เธอสะดุ้งจนหัวใจร่วงวูบ เธอเงยหน้า ร่างของผู้มาเยือนยืนตัดกับแสงจากโถงด้านนอก เงายาวทอดถึงปลายเท้าของเธอ หนา หนัก เหมือนเงาที่ตามหลอกหลอนมานาน เมื่อเขาก้าวเข้ามา แสงไฟในห้องจับเสี้ยวหน้าของเขาชัดเจน และทันทีที่เธอเห็นใบหน้านั้น เลือดในกายเธอก็หยุดไหล มันคือเขา คนที่เธอเคยไว้ใจที่สุด และเป็นคนที่เธอหนีมาไกลที่สุด เขายืนมองเธอ สายตาเต็มไปด้วยแรงอารมณ์ที่เธออ่านไม่ออก ทั้งเจ็บ ทั้งสับสน ทั้งโกรธจนดวงตาแดงวาบ เขาเรียกชื่อเธออีกครั้ง คราวนี้เสียงแผ่วลง เหมือนพยายามกลั้นบางอย่างไม่ให้แตกหัก ชายซีอีโอยืนบังเธอทันที ร่างสูงของเขาตึงเครียด แผ่นหลังแข็งเหมือนกำแพงที่ไม่มีวันให้ใครผ่าน ผู้มาเยือนมองตรงไปที่ซีอีโอน้ำเสียงเย็นลงจนเธอรู้สึกเสียววาบตามต้นคอ เขาบอกให้หลีก เพราะเขามาที่นี่เพื่อเธอ ไม่ใช่เพื่อคุยกับใครอื่น ซีอีโอไม่ขยับ สายตาคมเข้มเหมือนใบมีด จับจ้องผู้มาเยือนอย่างไม่ยอมถอย เธอเห็นเส้นเลือดบนคอของเขาเต้น บอกชัดว่าเขากำลังเก็บอารมณ์บางอย่างไว้จนแทบระเบิด ผู้มาเยือนก้าวเข้ามาอีกหนึ่งก้าว รองเท้ากระทบพื้นหินอ่อนเสียงหนัก ดังก้องเหมือนคำประกาศสงครามเงียบ เขาพูดด้วยเสียงช้า ถามว่าทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่ ทำไมถึงอยู่กับคนคนนี้ และทำไมเขาถึงได้ยินมาว่าเธอกำลังจะเซ็นเอกสารบางอย่างที่เปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล เธออ้าปาก แต่ไม่มีเสียงออกมา หัวใจเต้นแรงจนเจ็บเหมือนถูกบีบจากสองมือที่มองไม่เห็น ซีอีโอหันกลับมามองเธอแวบหนึ่ง สายตานั้นกดลึก เหมือนกำลังกักบางอย่างไว้ไม่ให้หลุด ผู้มาเยือนเปลี่ยนน้ำเสียง เรียกชื่อเธออีกครั้ง แต่ครั้งนี้เต็มไปด้วยความเจ็บปวด เหมือนเขากำลังถูกหักหลังทั้งที่ไม่รู้ว่าทำไม เขาถามเธอตรงๆ ถามด้วยเสียงที่สั่นวูบจนเธอขนลุก เขาถามว่าเด็กในท้อง เป็นของใคร เธอหน้าชา ลมหายใจติดค้างในลำคอ เข่าทั้งสองข้างอ่อนจนเหมือนจะทรุด ห้องเงียบ เงียบจนได้ยินเสียงเลือดวิ่งในหู ผู้มาเยือนย้ำคำถาม ชัด ตรง และแรงจนเหมือนตบเข้าที่หน้าเธอ ซีอีโอชะงักเพียงเสี้ยววินาที แต่เพียงเสี้ยวนาทีนั้น เธอเห็นความจริงบางอย่างในแววตาของเขา ความจริงที่เขาปิดซ่อนไว้ตั้งแต่ต้น ผู้มาเยือนมองสลับเธอกับชายที่ยืนบังหน้า สีหน้าเขาเปลี่ยนไป ค่อยๆแข็ง และค่อยๆเต็มไปด้วยความเจ็บลึกที่บีบหัวใจเธอจนแทบหายใจไม่ออก เขาพูดออกมาเบา แต่ชัดทุกคำ เขาบอกว่าเขารู้ความจริงแล้ว และสิ่งที่เขารู้ เปลี่ยนทุกอย่างไปตลอดชีวิตของเธอ เขาบอกว่าความจริงนั้น เกี่ยวกับคืนนั้น คืนเดียว คืนที่เปลี่ยนชีวิตทุกคน แสงไฟในห้องสลัวลง อากาศหน่วงและเงียบสงัดจนเธอแทบได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้น ชายผู้มาเยือนก้าวเข้ามาใกล้ สายตาของเขาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความเสียใจ เขายืนอยู่ตรงหน้าเธอ ไม่โกรธ แต่เต็มไปด้วยความเข้าใจและความรักที่เก็บไว้ลึก ซีอีโอยืนข้างเธอ ร่างสูงสงบนิ่ง แต่สายตาคมเข้มมีแววอ่อนโยน เหมือนยอมรับทุกสิ่งที่เกิดขึ้น เธอค่อยๆหันไปมองทั้งสองคน น้ำตาไหลลงแก้ม หัวใจหนักอึ้งแต่เริ่มคลาย เธอรู้สึกถึงความจริงที่ชัดเจน ว่าแม้ทุกอย่างจะบังคับและไม่คาดฝัน แต่ความรักและความรับผิดชอบสามารถก่อร่างความปลอดภัยให้เธอและเด็กในท้องได้ ผู้มาเยือนยื่นมือออก ไม่กดดัน ไม่บังคับ เพียงต้องการให้เธอรู้ว่าเธอไม่ได้อยู่คนเดียว ซีอีโอยิ้มบางๆ แล้วเอื้อมมือมาจับมือเธอ สัมผัสนั้นอุ่น มั่นคง เป็นสัญญาว่าเขาจะดูแลทั้งเธอและเด็กตลอดไป เธอสูดลมหายใจลึก ปล่อยความกลัวและความสับสนออกไปทีละน้อย โลกทั้งโลกเหมือนนิ่งสงบ แต่ภายในเต็มไปด้วยความอบอุ่นที่เพิ่งค้นพบ คืนหนึ่งที่เคยเต็มไปด้วยความสับสนและความกลัว ตอนนี้กลายเป็นคืนแห่งการเริ่มต้นใหม่ เธอรู้ว่าเส้นทางข้างหน้าจะไม่ง่าย แต่มีสองมือที่มั่นคงจับเธอไว้ มีหัวใจที่เข้าใจและพร้อมปกป้อง และมีชีวิตใหม่อีกชีวิตที่กำลังเติบโตในตัวเธอ เธอยิ้ม น้ำตายังคงริน แต่รอยยิ้มของเธอชัดเจน เต็มไปด้วยความหวัง และความเชื่อมั่นว่าทุกอย่างจะผ่านไปด้วยดี คืนนั้น ชีวิตของเธอเปลี่ยนไปอย่างไม่มีวันกลับ แต่ครั้งนี้เป็นการเปลี่ยนไปสู่สิ่งที่เธอเลือกเองได้ และเป็นการเริ่มต้นของครอบครัวที่แท้จริง